บอลสเต็ปวันนี้คู่ที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างฟอร์ทูน่าดุสเซนดอฟเจอกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เจอกันในศึกบุนเดสลีกาณสนามเอสปิดอารีนาวันที่ 13 มิถุนายนนี้เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับราคาบอลโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ต่อ 1 ลูกความพร้อมของเจ้าบ้านฟอร์ทูน่าดุสเซนดอฟผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 และนัดล่าสุดเปิดรังเจ้าฮอฟเฟนไฮม์ไป2-2 และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 16 มี 28 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้จะขาดโอลิเวอร์ฟิงส์เพียงรายเดียวที่บาดเจ็บและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 98% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-5-2 ครับ และมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 เสมอ 0 โดยนัดล่าสุดเปิดรังเฉือนชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป1-0 และอยู่ในอันดับที่ 2 รองจ่าฝูงมี 63 คะแนนด้านสภาพทีมนัดนี้จะไร้เงาของมาโคลอย เออริงฮาแลนด์ มามุช ดาฮุช นิโกชู และดานอาเซล ซากาดู 5 แข้งที่บาดเจ็บและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 95% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-4-1-2 ครับและสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นฝ่ายเจ้าบ้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยไปได้มากกว่าโดยการเอาชนะไป 4 จาก 5 เกมจากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ว่าทีมเยือนโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นั้นมีผลงานและฟอร์มที่เหนือกว่าเจ้าบ้านดุสเซลดอร์ฟฟันธงโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ชนะ2-0 ความมั่นใจ 98% คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์น มิวนิกเจอกับมึนเซ่นกลัดบักเจอกันในศึกบุนเดสลีกาและสนามอาริอันส์อารีนาวันที่ 13 มิถุนายนนี้เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับราคาบอลบาเยิร์น มิวนิกต่อลูกครึ่งความพร้อมของเจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิกผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยด้วยสกอร์ที่ชนะไป 5 เกมรวดและผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป2-1 และยังครองอันดับจ่าฝูงมี 70 คะแนนด้านสภาพทีมนัดนี้ขุมกำลังทั้งหมดยังพร้อมบู๊อย่างเต็มที่ครับและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-3-1 ครับและมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนมึนเส้นกัดบักกันบ้างนะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 และนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับไฟบวกมา1-0 และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 มี 56 คะแนนด้านสภาพทีมนัดนี้นักเตะยังพร้อมลงบู๊ทุกตำแหน่งครับและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-1-3 ครับและสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมสำหรับคู่นี้สูสีกันครับเพราะเก็บชัยไปคนละ 2 และเสมอกันอีก 1จากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมสำหรับเกมวันนี้กลัดบักน่าจะตั้งเกมรับได้ดีและสกอร์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะห่างกันเกิน 1 ลูกครับฟันธงลองกัดบักรอฟัดเสือใต้ความมั่นใจ 98% ครับ คู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างมายอร์กาเจอกับบาร์เซโลนาเจอกันในศึกลาลิกาสเปนณสนามไอบิโรสตาร์สเตเดียมวันที่ 13 มิถุนายนนี้เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับราคาบอลบาร์เซโลนาต่อลูกควบลูกครึ่งครับความพร้อมของเจ้าบ้านมายอร์กาผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 2 แพ้ 3 เสมอ 0 และนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะจากเออีบามา1-2 และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 18 มี 25 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้ก็ไร้ซึ่งปัญหาครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนแม้แต่รายเดียวและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100%ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-3-1 และมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 และนัดล่าสุดเปิดรังขยี้เรอัลโซเซียดัสไป 1-0 และยังครองอันดับจ่าฝูงมี 58 คะแนน ด้านสภาพทีมนัดนี้ขุมกำลังทั้งหมดยังพร้อมลงบู๊ทุกตำแหน่งครับ และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100%ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-3-3 และสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายทีมเยือนบาร์เซโลนาที่เก็บชัยไปได้มากกว่าด้วยการเอาชนะไปทั้งหมด 5 เกม และสำหรับคู่นี้คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ขอเชิญร่วมลุ้นร่วมสนุกและพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และหากใครสนใจสมัคร แอดมาเลยที่ LINE @step2day โปรโมชั่นดีๆ รอคุณอีกเพียบ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MM88 Royal